อยากให้ดูลายนี้ค่ะ สวยจริงๆนะคะรอบนี้นะคะ สีดำแล้วก็เป็นน้ำทองมาแล้วนะคะ มีคนถามมาบ่อยว่าน้องเปรี้ยวมีผ้าอ่าอินโดแท้ สีดำบ้างไหมเพนน้ำทองมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ สวยมากดูค่ะ ดูความเล่นแสงนะคะ ใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรตัวผ้าเป็นผ้าพันอินโดแท้นะคะ แล้วก็เพ้นน้ำทองมาสวยมากๆทำให้ดอกชัดขึ้นสวยขึ้นนะคะ ดูค่ะ ความเล่นแสงใครออกงานกลางคืน สามารถสั่งงานตัวนี้ได้เลยนะคะ สีแรกนะคะ เป็นลายผีเสื้อนะคะ ตัวปลายจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วตรงตัวดอกไม้จะเป็นสีแดงนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีดำดอกชมพูนะคะ ปลายจะเป็นสีฟ้านะคะ ปลายจะเป็นสีฟ้านะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูดูความเล่นแสงค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไม่แพงเลยผ้าดีผ้านิ่มมากๆนะคะ ผ้าตัวนี้สามารถนุ่งพันได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเย็บนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีดำปลายชมพูนะคะ ตัวผีเสื้อแล้วก็ตัวดอกไม้จะเป็นสีฟ้านะคะ จะมีสามลายนะคะ ตัวนี้มีสามสีนะ สวยมากดูค่ะ ดูความเล่นแสง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมดู อี พี หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาสั่งนะสั่งแล้วก็สั่งสีนะคะ ดูอี เออแล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เปรี้ยวบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าทองมันจะหลุดนะ แต่คุณภาพผ้ายังคงเดิมนะคะ ยังคงสภาพความนิ่ม สียังคงทนเหมือนเดิมนะคะค่ะ สามารถสั่งได้เลยตัวนี้สวยมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวยมาก